ไอ้เร um. okay, ah. okay. mm okay. uh ื่องสุดสันดาห์ประสบการณะรู้จักหรือเปล่าตอนนี้ผมตอนนี้ผมกินนักกู้สุดเป็นสบายอ่อนตัวของขาผมโอเคฮะปูนีคูนีแหลกผมแผ้งวงสีแล้วฮะนะปูนีโอเคตายมือชื่ออะไรครับชูโชครับโชมาไหนมาแจมยิ่งมากครับคุณเพิ่งบอกว่ามาแตะขงขาอีกคนนึงโอเคอ่ะมาแตะยิ่งมาโอเคครับโอเคอ่ะขวามือกายครับกายมาไหนมาตะวีครับ ฮะนาวีนาวีนาทวีไหนไหนขอเสียงกองเชียร์หน่อยเฮ้อาเอาอย่างนี้กองเชียร์ฝั่งนี้บ้างผมว่าต้องมีอ่ะไหนกองเชียร์ฝั่งนี้อ่ะโ้ยกองเชียร์ม่ามากกว่าพม่ามาปิงกเรียงครับเอาแปลด้วยแปลกเรี่อะไรฮะเออโอเคก็ได้ินเลยรโอเคฮะกติกามวยไทยนั้นหนึ่งยกามวันนี้บอก กัานไม่สอบนะไม่สอบเขาเรียกว่าอันนี้ใหญ่หรือเปล่าอะไรนะเอออะไรไม่ใช่เขาบอกเมียนมาเป็นกะเลี่ยงครับใช่ไหมอ๋ออายุแค่ที่ไหนนะครับเนี่ยเวลาอยู่นี่นะครับไทยใหญ่ไทยใหญ่เน้นย้อนเรื่องนาทีสามพอได้กินน้ำก่อนเดี๋ยวอ้วกเอาเร็ว อันนี้มีแผลกันเหรอหรือแบบเอีเพื่อนอีเพื่อนดีเพื่อนเราเลยให้ต่อยเองท่านเลยใช่ใช่ก็หมายถึงอันนี้ตัวใหญ่ครับเพื่อนเขาตัวน้อยถ้ามึงจะเล่นเพื่อนเหมือนเพื่อนกูตัวน้อยครับไปละไปละไปละเริ่ม หุดเฮ้ไฟต่อยดิต่อยแน หมุนทั้งตัวหมุแล้วขาเลยเนี่ยเขาไปดนแทนกันไปนะไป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 แล้วไปลไปออตหรอตุไเหีอไม่มีอะไรมาไล้ไหัวใจหัวใจกับคนเป็นมวยครับหัวใจหัวใจอยหัวใจล้วนหัวใจล้วนไว้นะเราไว้นรา หัวใจลนล่นหัวใจว้ไม่มีอะไรโอ้ยโดนหอ้โดนัอยู่อ้าวเ็หลังการชไปออกอเลยออกไม่มีอะไรอย่าจัดก่อกด์ตำงานลัเจ้าอย่าจัก่อตาาไปไป

เฮ้ยนี่ออกมานทีไม่มีอะไร้ยมึงัวมีมึงตรนีเฮ้ยเฮ้ยมัมีตัวตนหรือเปล่าเนี่ยตัดสินใจแล้ว Gak, <laughs> <laughs> <tik> gak, <tik> <tik> <tik>